สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎขอให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนอะ มา เราจะขอตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ จับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎสิบใบนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ แต่เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ สิบ เนาะ สิบใบใช่ไหมมา อ่านไพ่กันนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรและกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ใบแรก The Death The Death มันเป็นลักษณะของ ปัญหาอุปสรรคมรสุมชีวิตเนอะบางคนผ่านการตกงาน บางคนผ่านจากการออกจากงาน ผ่านการหย่าร้าง เลิกล้าความเป็นความตาย งานศพ งานสีขาวดำอะไรประมาณนี้เนาะมันหมายถึงลักษณะของการ อุปสรรคปัญหาความเจ็บป่วยเนาะที่เราได้เจอได้เจอเนี่ยตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะจบนะคะ ใบนี้มันเป็น Death and Rebirth เนาะคือการจบเรื่องเดิมสิ่งเดิมแล้วเกิดใหม่ มันมีเรื่องดีๆ เรื่องสิ่งใหม่ๆ รอเราอยู่ข้างหน้านะคะ อืมเห็นไหมหลังจากที่เราเคยผ่านมรสุมอุปสรรคปัญหาเนอะผ่านความพยายามความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานเนอะต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของงาน ใครทำงานบริษัทคุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เติบโตขยับขยายนะคะ ไพ่หกดะหกคทาเป็นลักษณะของไพ่ Victory Card นะความสำเร็จและชัยชนะนะคุณกำลังจะได้มันมานะคะ อืม Page of Page of Pentacle นะคะ Page of Pentacle เป็นลักษณะของ มาดูกันต่อเนอะในเรื่องของ Page of Pentacle นะคะ Page of Pentacle จะเป็นลักษณะของการเริ่มต้น การเรียนรู้ การการเรียนรู้ การอยากไปศึกษาไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ เอาเงินไปออม เอาเงินไปเล่นหุ้น เอาเงินไป เรียกว่า ทำให้มันก่อดอกออกผลน่ะ หรือได้ไป อืมเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมใหม่ๆเนาะหรือกำลังจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนาะเข้ามาหรือจะเป็นลูกหลานบริวารลูกหลานให้โชคก็ได้เพราะมันเป็นเพจเนอะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะบุตรหลานบริวารให้โชคในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ดูกันต่ออืมสามเหรียญนะคะสามเหรียญเป็นลักษณะของการ เซ็นสัญญาว่าจ้าง การลงมือการมีหุ้นส่วนนะมีหุ้นส่วนมีผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมทุนเห็นไหมมาจากการได้ไปศึกษาเรียนรู้พัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเงินบางคนอาจจะเปิดร้านเปิดเขาเรียกอะไรมีเพื่อนร่วมทุนมีเพื่อนร่วมหุ้นให้ได้เพื่อนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะคะได้มีรู้จักกันเป็นเพื่อนสนิทเข้ามาลงทุนเข้ามาทำงานร่วมกันเนาะ หรืออาจจะได้ไปเซ็นสัญญาว่าจ้างงานใหม่อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะรอในเรื่องของการการเงินการธนาคารเนาะ เขาเรียกว่า บางคนไปกู้ รอในเรื่องการเซ็นสัญญาการอนุมัติการกู้ยืมเงินเนี่ยเนี่ยถึงตรงนี้คุณกำลังจะได้รับ ตรงนั้นแล้วนะคะเก้าเหรียญเนาะเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะเงินที่มาจากสองขาสองมือของเรานะคุณเป็นคนมีเงินนะคุณเป็นคนหาหามาทำเก็บนะมีกินมีใช้มีเก็บของคุณเองเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเนาะก็ประมาณสวยโสดและรวยมากเนาะมีเงินมีเงินมีเงินมาใช้มากินมาจับจ่ายมาเขาเรียกว่า เอาเงินมา อ่าอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากกินได้กินอยากทำอะไรก็มีเงินได้ทำในช่วงนี้นะคะ เงินเยอะนะ อืมหกหกดาบเนาะหกดาบเป็นลักษณะของการเดินทางบางคนอาจจะเดินทางออกจากจุดเดิมที่เดิมที่ที่มันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วมันไม่สบายใจบางคนหันหลังแล้วก็เดินออกมาจากตรงที่เดิมเลยนะคะบางคนอาจจะเลิกล้างห่างจากจบเนี่ยหันหลังออกมาแล้วเดินออกไปเลยนะคะแต่ว่าดาบหมายถึงปัญหาเนาะและหกดาบมันเป็นการพกพาเอาปัญหาไปด้วยคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันยังไม่ได้ถูกแก้ไปซะทีเดียวทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ทุกๆปัญหามันจะกำลังค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นต้องใช้เวลาเวลาจะเป็นค่อยเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างมันราบรื่นขึ้นนะคะต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะราบรื่นขึ้นแล้วนะคะ อืมแปดถ้วยเนี่ยเห็นไหมคุณเดินออกมาจากที่เดิมจริงนะแปดถ้วยก็เป็นลักษณะการหันหลังให้จากจุดเดิมหันหลังถ้วยหมายถึงความรักเนาะบางคนหันหลังให้กับความรักเดิมเดินออกมาจากความสัมพันธ์เดิมเดินออกมาจาก อ่าเขาเรียกเป็นการเดินทางเดินทางห่างบ้านห่างคนรักห่างครอบครัว เดินทางเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายใหม่ๆ มันมีแสงสว่างรอคุณอยู่ข้างหน้านี้เนาะระหว่างทางมันจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไร คุณไม่สนใจแต่คุณอยู่ที่เดิมไม่ไหวแล้วเนาะคุณต้องออกจากตรงนั้นแล้วนะคะ บางคนอาจจะเดินทางน้ำเดินทางทางน้ำข้ามน้ำข้ามทะเลแบบนี้ก็ได้เนาะ King of Wands King of Wands เป็นลักษณะของคนที่ friendly คนที่น่ารัก คนที่ประสบความสำเร็จนะ คุณมีเกณฑ์นะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้พบกับชาวต่างชาติต่างประเทศ คนที่มีความสำเร็จแล้วในเรื่องของงาน King of Wands เขาเป็นลักษณะคนธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู หรือเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์คิดงาน ลงมือทำชอบลุย ชอบปฏิบัติ เขาเรียกว่าเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่าย วางแผนธุรกิจการงานอะไรเนี่ยเก่งแล้วก็ทำได้ดีด้วยเนาะหรือบางคนอาจจะได้เจอเจอกับ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศก็ได้ในช่วงนี้นะคะ The High Priestess The High Priestess เป็นลักษณะของนักบวชหญิงเนาะช่วงนี้อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงเนาะเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีก็อารมณ์ดีเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บก็อารมณ์เสียอารมณ์ร้อนประมาณนี้เนาะคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดีเนาะอาจจะเป็นนักอ่านไพ่แม่หมอพยากรณ์นักพยากรณ์อ่านไพ่ก็ได้เนาะหรือคุณเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดอ่อนได้ดี งานนักตรวจสอบนักบัญชี การเงินการธนาคารแบบนี้ก็ได้ นักจิตวิทยาแบบนี้ ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ใครอยากปฏิบัติธรรม ใครอยากสวดมนต์นั่งสมาธิให้ทำนะคะ มันจะดีเนอะหรือเขาแนะนำให้คุณสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิช่วงนี้จะดีไพ่ใบต่อไปเป็น ใบสุดท้ายของคุณเป็น The Chariot The Chariot หมายถึงการเดินทางนะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์การเดินทางเนาะไพ่ราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์การเดินทาง บางคนเดินทางไปทำงาน บางคนเดินทางไปเพื่อ ไปศึกษาไปเรียนต่อเนอะหรือมันเป็นลักษณะของการเดินทางไปพบเจอกับกับคนที่มีบุคลิกหน้าตาที่แบบเป็นคนบุคลิกดี หน้าตาดี smart หล่อเท่เนาะคนโสดเนาะมีเกณฑ์ได้พบ หรือบางคนอาจจะเนี่ยได้พบจากเพื่อน เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนาะหรือได้ศึกษาดูใจกับคนที่เคยรู้จัก อยู่ในกลุ่มอยู่ในก๊วนเดียวกันประมาณนี้เนาะช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเดินทางให้ตรวจสอบยวดยานพาหนะ อาจจะมีการติดขัดล่าช้า หรือให้ อาอาจจะมีในเรื่องของการเสียเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยวดยานพาหนะ หรือการเดินทางในช่วงนี้เนอะค่าพรบ ค่าซ่อมบำรุงอะไรที่เกี่ยวข้องกับกับยวดยานพาหนะกับรถลาที่เราใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ว่า The Chariot อ่ะเขาก็เป็นลักษณะของอัศวินกันเนาะ อัศวินคนที่เคย ผ่านการต่อสู้สู้รบเนาะ The Chariot มันก็เป็นไพ่ The Victory Card เหมือนกันเนอะชัยชนะและความสำเร็จนะคะ หมายถึงก่อนหน้านี้คุณอาจจะพบเจอกับอุปสรรค พบเจอกับปัญหามากมาย แต่ตอนนี้คุณเดินทางมาถึงความสำเร็จแล้ว คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้มีเขาเรียกว่าได้มีความ ความสำเร็จเพิ่มเติมในเรื่องของการงานนะคะ เราอยากให้พี่ไพ่สำรับนี้ช่วยสรุปให้กับคุณคนราศีกรกฎลัคนากรกฎอีกสามใบนะคะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คนราศีกรกฎนะคะ ช่วง ปลายปีนี้เนอะเป็นอย่างไรกันอีกนะคะ อะไรกระโดดออกมา อืม King of Cup ความสุขนะคะ คุณกำลังจะมีความสุข คุณกำลังจะได้รับความสุขเนอะใครคนโสดนะกำลังจะมีคนที่เป็น ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอยากศึกษาดูใจเนอะใครที่ติดขัดปัญหาในเรื่องของงานนะคุณขอความช่วยเหลือเขาได้ เขาจะสามารถแนะนำแล้วก็นำทางคุณไปให้พบเจอกับความราบรื่นเรียบร้อยขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ อืม มาทั้ง King of Cup มาทั้ง Nine of Cup เลย อัศวินถือถ้วยนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีโอกาสดีๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะกำลังจะมีคนหน้าตาดีบุคลิกดีเข้ามาหาคุณ หรือช่วงนี้ใครอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ คุณกำลังจะได้เจอเจอรักครั้งใหม่นะคะ อืม นะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ หรือช่วงนี้ใครอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้นะ พรที่คุณขอกำลังจะสำลิดผลนะคะ การงานการเงิน ความรักโชคลาภนะ ใครขออะไรไว้เอ่ยนะคะกำลังจะได้รับข่าวดีนะกำลังจะมีคนมาส่งมอบข่าวดีให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุพอๆกับคุณเนี่ย เขาจะนำข่าวดีเข้ามาให้นะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือเขาอยากมาศึกษาอยากมาดูใจกับคุณ อืม The Strength นะคะ The Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์เนาะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง เป็นหญิงเก่ง หญิงแกร่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนชัดเจน เป็นคนอึด เป็นคนต่อสู้เนาะ และอันไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของการเตือนของพี่ไพ่เนาะ ความอึดความฉลาดของคุณอ่ะ อืม บางทีมันใช้ไม่ได้ทุกสถานการณ์ พี่ไพ่เขาอยากบอกว่า อยากให้คุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ ออกมาในการเจรจาการพบปะผู้คนเนาะ ก็ใช้ความอ่อนหวานบ้างเนาะ สยบ สยบปัญหา สยบคำนินทาเนาะ เนี่ยเห็นไหมบางคนเขาเนี่ย อ่า The The Strength เนาะเขาเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ปราบสิงโตด้วยมือเปล่าเนาะ หมายถึงใช้ความ นุ่มนวล ความอ่อนหวาน ออกมานะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คุณกำลังจะได้ได้รับความรักอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใช้อีกแง่มุมหนึ่ง ใช้อีกแง่ แง่หนึ่งของ ของ ความรู้สึกอะออกมาบ้างนะ อย่าแข็งกระด้างจนเกินไปเนอะ เออ พี่ไพ่เขาเตือนประมาณนี้อะค่ะ โอเคเนอะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ขอให้เป็นคลิปที่ดีคลิปที่นำความสุขความความโชคดีมาให้นะคะ <coughs> วันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty นะคะ ใครเพิ่งเข้ามาชมใหม่ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอ่านแล้วถูกใจอยาก ติดตามเราหรืออยากอ่านไพ่กับเราก็ติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ